สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีค่ะ
ไว้ครับ นิติรัชนาคตครับ
เราสองคนมาพร้อมกับรายการ เอส เอ็มอี
เอสเอ็ม อีมีกึ๋น
มีกึ๋นรายการที่จะให้ เอส เอ็ม อี ไทยได้โชว์ของ
และมองให้ขาดครับ
วันนี้ไว้จะพาคุณผู้ชมแล้วก็เฟิร์นไปไหนคะ
เดี๋ยวไว้จะใบให้ครับเฟิร์นรวมทั้งคุณผู้ชมด้วยนะครับ
โอเค
ป๊อกป๊อกป๊อก
อ่ะ
บู
อ๋อ
น
รู้แล้ว
ที่ไหนครับเฟิร์น
ไปอู่ต่อเรือ
อ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs> เหมือนเก่งใช่ไหมคะ
เออ
ไม่ใช่หรอก จริงๆแล้วไว้เกริ่นไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว ว่าจะพาคุณผู้ชมกับเฟิร์นเนี่ยไปดูอู่ต่อเรือ
อ๋อ อย่างนี้เองว่าแล้วทำไมถึงเดาถูก
อ่าฮะ นั่นน่ะสิ
ใช่แล้วครับผมวันนี้นะครับไว้จะไปที่บริษัทมาซันจำกัดครับเป็นธุรกิจประเภทอู่ต่อเรือ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งธุรกิจประเภทนี้นะครับเขาบอกเลยนะครับว่าเป็นที่น่าสนใจมากสำหรับ
อ๋อ อืม
ตลาดทั้งในประเทศไทยเองและต่างประเทศด้วย
ยังไงคะ
เออเขามีทั้งเรือรบ
อ๋อ
เออใช่แล้วครับผมรวมไปถึงเรือสำรวจการความเร็วสูง
อือฮึ
เรือขุดเจาะน้ำมัน
โอ้โห
นี่น่าสนใจไหม
น่าสนใจมากเลย
ใช่แล้วครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับไว้ยังได้พูดคุยกับเจ้าของกิจการเป็นทายาทที่สอง
อ่าฮะ
คุณโบ๊ทภัทรวินจงวิสารนะครับ
อื ม น่าสนใจไม่น้อยนะคะ
ใช่
พอไว้พาไปดูเสร็จแล้วนะคะ ว่าอู่ต่อเรือมาซันเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไร
ใช่
เฟิร์นเองก็จะพาคุณผู้ชมไปคุยกับผอ.เสือนะคะ จาก ISMED ค่ะ ไปดูว่านักพัฒนา เอส เอ็ม อี เนี่ยเขามองเห็นความน่าสนใจแล้วก็กึ๋นของธุรกิจนี้ในแง่ไหนบ้างค่ะ
งั้นตอนนี้เราพักกันก่อนดีกว่านะครับ
ได้เลย เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ
Chewing out a rhythm on my bubble gum. The sun is out and I want some. It's not.
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
ว่าอย่างไรไว้
ไว้มีคำถาม
ถามมาว่า
ถามว่ามีคนเห็นเรือจมน้ำ
อ่าฮะ
และคนอยู่ในเรือด้วย แต่ทำไมเขาถึงไม่ไปช่วย
อ๋อ ไม่ไปช่วย ไม่มีน้ำใจ
ผิด
งั้นแปลว่าเรืออยู่ไกลมาก เขาก็เลยไปช่วยไม่ได้
ก็ยังผิดอยู่ดีเออเฉลยเลยแล้วกันครับผม
โอ้โห งั้นเฉลยดีกว่า ค่ะ
เพราะว่าคนที่เห็นนั้นอยู่ในเรือนั่นเอง
โอ้ยตายแล้ว แล้วจะรู้ไหมเนี่ย เข้าเรื่องดีกว่าเนอะ
<laughs> ใช่ครับผม
<laughs> อู่ต่อเรือมาซันเป็นไงคะ
อะไรครับที่ไว้ทายปัญหาชาวนะครับเพราะว่าวันนี้ไว้ได้ไปที่อู่ต่อเรือ
อ่าฮะ
และไปในสำรวจบริเวณใต้ท้องเรือด้วย
อ๋อ
เป็นปราการด่านแรกไม่ให้น้ำเข้าเรือด้วยนะครับ
อืม แต่ว่าใต้ท้องเรือเนี่ยไม่ได้เข้าง่ายๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
ไว้ได้เข้าไปด้วยเหรอ
ถูกต้อง ได้เข้าไปครับผมเข้ายากมากๆเลย
จริงเหรอ นั่นน่ะสิ อยากดูแล้วค่ะ
อยากดูแล้วนั้นไปดูกันดีกว่าครับ
ในช่วงโชว์กึ๋นค่ะ
อ่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่อู่ต่อเรือมาซันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอู่ต่อเรือมาซันนะครับเป็น SME อู่ต่อเรืออันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ มีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับผมกับช่วงโชว์จุดวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณโบ๊ทแล้วกันนะครับผม
ได้ครับ
อยากให้คุณโบ๊ทเล่าที่มาที่ไปของบริษัทมาซันหน่อยครับ
ก็มาซันเป็นอู่ต่อเรือของของคนไทยนะครับ ซึ่งตอนทุกวันนี้ก็ต่อเอ่อตั้งก่อตั้งมา สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับ
ครับผม
โดยมาซันเองเนี่ยเป็นอู่ต่อเรือที่มีความชำนาญเฉพาะกิจด้านเรือเรือภารกิจทางด้านการทหารนะครับเรือรบ
ครับ
เรือตรวจการความเร็วสูงนะครับ อันนี้คือส่วนแรก อีกส่วนหนึ่งก็คือเรือที่ใช้ในการบริการฐานขุดเจาะน้ำมันนะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นเนื้องานสองหลักหลักที่เราที่เราเน้น
ครับผม
ครับ
อืม ครับ ก็มีทั้งเรือรบ
ครับ
แล้วก็เรือขุดเจาะน้ำมัน
ใช่ครับ
รวมไปถึงเรืออื่นๆที่ลูกค้าสั่งมาด้วย
ใช่ครับแต่แต่เรือรบกับเรือทางด้านการบริการฐานขุดเจาะน้ำมันเนี่ยจะเป็นจะเป็น
ครับ
main main segment main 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 product ของเราครับ
ครับ แล้วอย่างนี้ครับ เท่าที่รู้กันคือว่า SME ประเภทอู่ต่อเรือเนี่ยยังไม่ได้แพร่หลายกันในประเทศไทย
ครับ
คุณโบ๊ทมีวิธีการบริหารงานยังไงบ้างครับ
ในส่วนของ คืออู่ต่อเรือเนี่ยด้วยความที่ว่ามันมันลงทุนเยอะนะครับแล้วก็เป็นความชำนาญเฉพาะด้านนะฉะนั้นฉะนั้นด้วยธุรกิจนี้ในประเทศไทยก็เลยยังมีไม่ค่อยมากจริงๆในในส่วนของการแบรนด์อู่เรือที่ที่ลูกค้ามีความสำคัญคือหนึ่งคุณต้อง
ครับผม
เอ่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆมีนวัตกรรมใหม่ๆที่ทำให้ตอบสนองความต้องการลูกค้าได้
ครับ ครับผม
คือ อะไรที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เรือของเรามีมีคุณค่ามี value ขึ้นมานั่นคือสิ่งสำคัญสองคือคุณภาพที่เราต้องต้องเน้นก็คือว่าเรือที่เราออกไปต้องได้คุณภาพ
ครับผม
ได้รับการยอมรับซึ่งทุกวันนี้มาซันเนี่ยต่อเรือที่ได้รับการยอมรับในมาตรฐานสากล
ครับ
นะครับสามารถที่จะ วิ่งไปในทุกที่ในโลกใบนี้ได้แล้วก็ได้รับการยอมรับมีมีการจัดชั้นว่าเป็นเรือมาตรฐานอะไรอะไรนะครับ
ครับ
เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของระยะเวลาที่ต้องบริหารจัดการให้ดีต้องส่งมอบให้ตรงเวลาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญของการทำอุตสาหกรรมต่อเรือ
ครับผม และอย่างนี้กลุ่มเป้าหมายนะครับคุณโบ๊ท
ครับ
มีใครมั่งครับ
ก็อย่างที่ได้เรียนไปว่ากลุ่มหลักๆเลยก็มีอยู่สองสองส่วนหนึ่งก็คือภาครัฐราชการครับ
ครับผม
ภาคราชการจะต่อให้คือเป็นเรือรบเรือตรวจการความเร็วสูงนะครับ
อืม
เรือทางด้านภารกิจด้านการทหารลูกค้าหลักคือกองทัพเรือครับ
ครับ
แล้วมีหน่วยงานอื่นๆอีกอีกหลายหลายกรมหลายหลายกระทรวงนะครับอย่างเช่น สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับผม
กรมศุลกากรกรมเจ้าท่ากรมประมงนะครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยอันนี้อันนี้เป็นตัวตัวอย่าง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือลูกค้าเอกชนซึ่งเราเอกชนเนี่ยเราจะเน้นไปที่งานบริการฐานขุดเจาะน้ำมันเราต่อเรือให้กับบริษัทเดินเรือที่ใช้ในงาน offshore พวกนี้ที่ไป ให้บริการกับปตทสผเชฟรอนปิโตรนัสหรือเมเจอร์ออยล์อื่นๆในภูมิภาคครับอันนี้คือคือกลุ่มลูกค้าของเรา
ครับผม ก็แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายหลักๆก็คือมีรัฐบาลกับรัฐวิสาหกิจใช่ไหมครับ
อันนี้คือภาคภาคภาครัฐและราชการ
ครับผม
อีกส่วนหนึ่งก็คือภาคเอกชน
อ่า
ที่เป็นบริษัทเอกชนที่เดินเรือนะครับหรือเป็นรับรับทำงานเกี่ยวกับงานก่อสร้างในภาคงาน offshore นะครับที่เรือเราเนี่ยจะไป
ครับผม
ให้บริการกับปตทสผกับปิโตรนัสหรือเชฟรอนหรือเมเจอร์ออยล์อื่นในในภูมิภาคครับ
แล้วอย่างนี้ครับคู่แข่งเยอะไหมครับธุรกิจประเภทนี้
จริงๆคู่แข่งในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีผู้เล่นน้อยรายนะครับก็อย่างที่ได้ได้เรียนไปข้างต้นว่ามันต้องมีเทคโนโลยีมันต้องมีนวัตกรรมต้องมีคุณภาพแล้วก็มีการลงทุนสูง ก็คู่แข่งในประเทศเนี่ยเราเรามองว่าก็มีจำนวนหนึ่งแต่ไม่มากนักนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเราขยับออกไปที่จะมองหาโอกาสในการแข่งขันในระดับสากลซึ่งในระดับสากลเนี่ยมากนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมต่อเรือ
ครับ
ของประเทศอื่นๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะเจริญเจริญก้าวหน้ากว่าเราไปเยอะแล้วนะครับ ครับ
อืมอาจจะเป็นเพราะ
จริงๆในในในพื้นที่เพื่อนบ้านเนี่ย
ครับผม
เราก็ยังนำอยู่แค่กัมพูชาลาว <laughs> แค่นั้นเองนะครับ พม่านะครับจริงพม่าก็พอเขาเปิดประเทศแล้วผมว่าเขาคงเขาคงแข่งขันได้ได้เป็นอย่างดีในเวลาอันใกล้นะครับ เวียดนามนี่ อันดับต้นๆของโลกนะครับไปไกลมากมาเลเซียไปไกลมากใช่ใช่ครับ
ไปไกลเลยใช่ไหมครับ แล้วที่อื่นนะครับอย่างจีนอย่างเงี้ยครับ
จีนจีนเกาหลีเลยพวกนี้ก็ยังเป็นผู้เล่นหลักจีนเกาหลีญี่ปุ่นยังเป็นสามผู้เล่นหลักของการอุตสาหกรรมต่อเรือในโลกใบนี้อยู่
ครับ
แต่ว่าเรือด้วยความที่ว่าเขามีโมเมนตัมในการที่จะต่อเรือได้มากฉะนั้นเขาเขาต่อเรือได้ทุกประเภท ตั้งแต่เรือเล็กจนถึงเรือใหญ่เรือสินค้าขนาดแสนตันหรือสองแสนตันฉะนั้นการที่เราจะไปแข่งกับผู้เล่นในระดับภูมิภาคเนี่ยเราก็ต้องเล็งถึง
อ๋อ
กลุ่มเป้าหมายเล็งถึงสนามรบที่เราจะเลือกที่จะไปแข่งขันในตลาดสากลให้ได้ฉะนั้นนั่นคือสิ่งว่าทำไมมาซันถึงไม่เลือกที่จะต่อเรือสินค้าไม่ต่อเรือขนน้ำมันเพราะเรือพวกนี้เป็นเรือที่ เรียกได้ว่ามาจากผู้เล่น ที่มาจากจีนเกาหลีหรือประเทศอื่นๆ
ต้นทุนอาจจะต่ำกว่า
ต้นทุนต่ำกว่ามากมีความชำนาญกว่ามากในตลาดประเภทนี้ฉะนั้นเราเลือกเจาะไปที่งานที่
อืม
ลูกค้าอาจจะไม่ได้ตั้งราคาต่ำเป็นหลัก
ครับผม
แต่เอาคุณภาพของเรือเป็นหลัก
ครับ
ในราคาที่สมเหตุสมผลอันนี้คือคือกลยุทธ์ของเราในการเข้าไปรับงานจากลูกค้าต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ และวัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ยครับคืออะไรครับที่มาต่อเรือทั้งหมด
วัตถุดิบส่วนใหญ่ที่จริงๆต้องต้องเรียกได้ว่า ประเทศไทยยังไม่มีอะไรที่ผลิตได้เองในประเทศเลยอย่างสมบูรณ์นะครับเรื่อง
นำเข้าหมดเลย
ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็น import content นะครับ
ครับผม
แผ่นเหล็กและอลูมิเนียมที่ใช้ยังต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ในบางกรณีที่จำนวนถึงจำนวนเยอะมากๆอาจจะมีการรีดในประเทศได้บ้างแต่อลูมิเนียมเนี่ยคือซื้อต่างประเทศหมดเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆยังต้องนำเข้าจากประเทศในยุโรป หรือในอเมริกาครับเนื่องด้วยว่าอุตสาหกรรมต่อเรือในประเทศเรามันเล็กแล้วยังไม่มีความพร้อมที่จะผลิตชิ้นส่วนพวกนี้ได้ในประเทศครับ
อ๋อ มันเป็นปัญหาอุปสรรคด้วยไหมครับอย่างนี้
เป็นปัญหาอุปสรรคเป็นปัญหาอุปสรรคเพราะว่าพอเรานำเข้าเนี่ยปัจจัยมันเยอะ เรื่องของค่าเงินก็ดี เรื่องของวัตถุดิบที่มีการปรับตัวอะไรขึ้นมาก็ดี ก็ทำให้มันเป็นเป็นปัจจัยที่อู่เรือต้องบริหารอย่างอย่างอย่างดีเหมือนกัน แรงงานก็เป็นอีกอีกตัวหนึ่งที่มีการเคลื่อนย้ายแรงงาน
ครับ
ซึ่งซึ่งแรงงานเนี่ยที่เราใช้เนี่ยเป็นแรงงานที่เรียกว่าแรงงานที่มีฝีมือนะครับฉันก็เป็นพูดง่ายๆว่า ในตลาดมีความต้องการสูงนะฉะนั้นเราตอนนี้เรามีแผนกช่างเชื่อมนะครับเรามีช่างเชื่อมที่
ครับผม
มีฝีมือแล้วก็ไปรับงานแล้วทั่วโลก เราให้เขาเป็นครูฝึก หน้าที่เขาคือครูฝึก ครูฝึกช่างเชื่อม
ครับ
ปั้นช่างเชื่อมให้ได้ กี่คนในระยะเวลาเท่าไหร่ทำยังไงที่จะ
ครับ
manage แรงงานนั้นได้ให้อยู่ในช่วงที่ต้องการจะใช้
ในอนาคตครับมีการขยายแผนธุรกิจยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของตลาดในประเทศเองเนี่ยเราก็คงจะขยับไปใน ช่องว่างทางการตลาดที่เรายังเล็งเห็นอยู่ อย่างเช่นเรืออาจจะต่อเรือที่ใหญ่ขึ้นนะครับ หรือเรือที่มีภารกิจพิเศษมากขึ้น หรือ ออกนวัตกรรมใหม่ๆออกมา ในการที่จะไปเติมช่องว่างของความต้องการของลูกค้าให้ได้มากขึ้น อันนี้คือในประเทศ แต่ในส่วนของต่างประเทศเองเราก็จะขยายฐานลูกค้า ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์หลักก็คือเรือบริการการขุดเจาะน้ำมัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้อยู่ในการขุดเจาะน้ำมันทั่วโลกนะครับ
ครับ
เราก็มองว่าเราน่าจะที่จะสามารถส่งเรือลำลำประเภทนี้ ไป service หรือว่าไปสร้างชื่อเสียงให้กับตลาดในภูมิภาคอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นตะวันออกกลางในเอเชียตะวันออก หรือแม้กระทั่งแอฟริกา หรือในประเทศยุโรปเองครับ
บริษัทมาซันมีมาตรฐานสากลอะไรบ้างครับ
ในส่วนของมาซันเองก็ได้รับอยู่ สาม ส่วนหลักๆนะครับก็คือ ไอ เอส โอ เก้าพัน เรื่องของคุณภาพนะครับ
ครับ
มี หมื่นสี่พัน แล้วก็ หมื่นแปดพัน เรื่องของชีวอนามัยและความปลอดภัย ซึ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในอุตสาหกรรมต่อเรือ คือบางบางกลุ่มลูกค้าบางบางรายเนี่ยถ้าคุณไม่ได้มาตรฐานพวกนี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเข้าไปแม้กระทั่ง ประมูลงานกับเขา เรือที่บริการปตทสผหรือปิโตรเนสหรือเชฟรอนถ้าไม่ต่อจากเรือที่มีมาตรฐานด้าน
ครับผม
ชีวอนามัยความปลอดภัยไม่สามารถส่งมอบเรือได้อันอัน
จะต้องผ่านมาตรฐานก่อนหมดเลย
ใช่ฉะนั้นตอนนี้ในส่วนของมาตรฐานสามหลักๆที่เราได้มาเนี่ยเรามั่นใจว่าเราพร้อมแข่งขันทั่วโลกแล้ว
ครับผม
ครับ
ครับ มาซันเคยร่วมงานกับ ISMED ทางด้านไหนบ้างครับ
ในส่วนของ ISMED เองมาซันก็ก็ร่วมงานในส่วนของการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับซึ่งทำทำอย่างต่อเนื่องนะครับก็
ครับ
มีหลายโอกาส ซึ่งอย่างที่ได้เรียนไปว่าแรงงานฝีมือเนี่ยเป็นแรงงานที่มีความสำคัญ และก็เป็นปัจจัยที่ เป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้เรือออกมาได้อย่าง สมบูรณ์นะครับ ซึ่งแรงงานฝีมือยังต้องมียังขาดแคลนอยู่มากนะครับ เราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องในการที่จะสร้างแรงงานฝีมือขึ้นมา ในการที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าและก็อุตสาหกรรมต่อเรือ
ครับผม คราวนี้กึ๋นของมาซันอยู่ตรงไหนครับคุณโบ๊ท
คือมาซันอยู่ที่หนึ่งนวัตกรรม
ครับผม
สอง คุณภาพ
คุณภาพ
สาม ความตรงต่อเวลา
ซึ่งสำคัญเลยใช่ไหมครับทั้งสามอย่างนี้
สำคัญ ครับที่เป็นเป็นคีย์หลักๆที่ทำให้มาซันมั่นคงและต่อเติบโตอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับผม อนาคตข้างหน้า เอ อี ซี จะเข้ามาแล้ว คุณโบ๊ทมีวิธีการรับมือ เอ อี ซี ยังไงบ้างครับ
คือ เอ อี ซี เองเนี่ยจริงๆก็ผมว่าอุตสาหกรรมในประเทศน่าจะมีความเป็น เป็นห่วงในเรื่องนี้นะ
ครับผม
คือเพราะว่า เอ อี ซี เข้ามาเนี่ยการเคลื่อนย้ายหลักๆเลยที่กระทบโดยตรงคือแรงงาน
ครับ
นะครับแรงงานที่มีการเคลื่อนย้ายได้ได้ทั่วไปละจะจะทำยังไงที่จะ ไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมต่อเรือหรอกผมว่าประเทศไทยเลยล่ะที่จะต้อง maintain แรงงานให้ได้นะครับเรื่องที่สองก็คือการแข่งขันจากต่างประเทศจะเริ่มเข้ามา
ครับ
ผู้ที่อ่อนอ่อนแอกว่าก็จะจะเสียเปรียบ
ครับผม
จะต้องหันมาปรับปรุงแล้วก็เตรียมความพร้อมกับตัวเองเพราะว่าในเมื่อประตูมันเปิดแล้วเนี่ยทุกคนก็อยากเข้ามา แต่ในมุมกลับกันมาซันก็อยากจะเข้าไปประเทศอื่นเหมือนกัน
ครับ
ครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นสองส่วนที่เราที่เราเล็งเห็นไว้ว่า น่าต้องเตรียมการให้ให้ดี คือถ้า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 ได้ผมว่าเป็นโอกาสใหญ่เลย
คุณโบ๊ทครับผม
แต่ถ้าไม่มีความพร้อมก็เหมือนชักศึกเข้าบ้าน
อ๋อครับ
ฮะ ฮะ
คุณโบ๊ทอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมครับที่อยากจะประกอบธุรกิจ เอส เอ็ม อี ประเภทอู่ต่อเรือครับ
ก็จริงๆอุตสาหกรรมต่อเรือทุกวันนี้ก็ยังมีช่องว่างอยู่อีกอีกมากนะครับ ถ้าไม่ใช่เรือที่มีขนาดใหญ่หรือมีความชำนาญเฉพาะด้านเหมือนมาซันทำยังมีอุตสาหกรรมต่อเรือที่เป็นเรือขนาดเล็กเรือเพื่อการพาณิชย์ต่างๆเพราะว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับในภูมิภาคต่างๆมีความเจริญเติบโตอยู่แม้ว่าสภาวะการเมืองทำให้มีการชะลอไปบ้างแต่ แต่ประเทศไทยก็ยังเป็น เป็น
ที่หนึ่งอยู่
destination ในหลายๆผู้คนทั่วโลกอยากมาที่นี่นะครับอุตสาหกรรมต่อเรือในส่วนของการท่องเที่ยวยังมีช่องว่างอยู่นะครับ
ครับผม
อุตสาหกรรมเพื่อการพาณิชย์ในการเดินเรือเพื่อการพาณิชย์อื่นๆยังพอมีช่องว่างอยู่ที่สำคัญคืออุตสาหกรรมต้นน้ำที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่เกี่ยวกับต่อเรือโดยตรงแต่ทำอะไรมาป้อนอุตสาหกรรมต่อเรือยังมีช่องว่างอยู่อีกมากผมก็อยากให้ ให้คนไทยด้วยกันเนี่ยมาเริ่มที่จะทำของพวกนี้ได้เองเหมือนที่เรามาซันเป็นอู่ต่อเรือของคนไทยได้เอง
ครับ
ไม่ต้องไปพึ่งพาจากต่างประเทศซึ่งตรงนี้ผมมองว่าจะทำให้เรายั่งยืนและพัฒนาได้อย่างยั่งยืนในทุกสภาวะทุกสถานการณ์ ก็ก็ถ้า
ครับผม
ท่านผู้ชมหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีช่องว่างที่อยากจะเชิญชวนให้มาเริ่มที่จะทำงานตรงนี้ได้อยู่ครับ
ครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับคุณโบ๊ทขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเฟิร์นสุดยอดไหมครับ
สุดยอดเลยค่ะ เรือรบที่นี่เจ๋งมากนะคะ แล้วก็เขามีความชำนาญเฉพาะทางจริง ๆ ที่จะผลิตเรือคุณภาพสูง
ใช่แล้ว
ให้ได้รับการยอมรับระดับสากล แล้วก็มีเทคนิคเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ที่เขามีความเชี่ยวชาญ ต้องบอกว่าอลังการมากเลยวันเนี้ย
ชอบไหม
ชอบมาก
แต่ว่าความพิเศษของที่นี่นะครับเขายังเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย
ค่ะ
แล้วก็นำเข้าอุปกรณ์ชิ้นส่วนประกอบเรือด้วย เรียกได้ว่าครบวงจรเลยนะเฟิร์น
อืม โอเคเลยงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
อืม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปคุยกับผอเสือดีกว่านะคะ
ครับผม
นักพัฒนา เอส เอ็ม อี จาก ISMED นะคะว่าในแง่มุมของกึ๋นในการทำธุรกิจของเขาเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง พักสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับ
วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผอ.เสือต่อเนื่องเลยนะคะ หลังจากไปดูธุรกิจของอู่ต่อเรือมาซันแล้วผอ.เสือหรือว่าคุณสุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลค่ะ
ใช่ครับ
ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ ISMED จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ากึ๋นของอู่ต่อเรือมาซันได้อยู่ตรงไหน แล้วก็เขาควรจะพัฒนาหรือว่าต่อยอดธุรกิจยังไงบ้าง ไปติดตามกันเลยดีกว่าในช่วง
วัดกึ่นครับ
สวัสดีค่ะพี่เสือคะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราอยู่กับผอ.เสือนะคะจาก ISMED นะคะที่จะมาแบ่งปันมุมมองมาวัดกึ๋นให้กับอู่ต่อเรือมาซันค่ะต้องให้ผอ.เสือเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าหลังจากไปฟังนะคะธุรกิจของอู่ต่อเรือมาซันแล้วก็วิเคราะห์ในเชิงกลยุทธ์แล้ว
ครับ
มองเห็นความน่าสนใจในการดำเนินของธุรกิจเขายังไงบ้างคะ
เราจะเห็นว่ามาซันอู่ต่อเรือนี่เองเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็แข็งแรง แล้วก็มีจุดยืนชัดเจนในเรื่องของสินค้าและบริการที่ให้อยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ความน่าสนใจที่ผมประทับใจและดึงเข้ามาเป็น SME มีกึ๋นในในเทพนี้เองนี่คือว่าเนื่องจากว่าเขาให้ความสำคัญกับการตรวจสอบตัวเอง
อืม
เขาเข้ามาวินิจฉัยเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งที่
อืม
ISMED เรามีนะครับ เราใช้ชื่อว่า
ค่ะ
บี ซี เอส ดี
คืออะไรคะ
ก็คือเครื่องมือวินิจฉัยทางกลยุทธ์ให้กับผู้ประกอบการ SME ทุกๆราย
อ๋อ
เข้ามาดูว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรและสำคัญเรามีกลยุทธ์อย่างไรบ้าง
อือฮึ อืม
เรามีกลยุทธ์ไหมซึ่งตรงนี้คือหัวใจเลยครับ SME บางคนเนี่ยทำงานปกติไปโดยที่ลืมไปว่าลืมใช้กลยุทธ์ลืมใช้เอากลยุทธ์ที่ตัวเองมีและสร้างความแตกต่างให้โดดเด่นเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการสร้างความแข่งขัน
ค่ะ อืม
หรือเพิ่มขีดความสามารถมาซันอู่ต่อเรือเองเขาใช้กลยุทธ์แล้วเขาเข้ามาวินิจ
ค่ะ